สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับมาสองลังเป็นเหรียญกะไหล่ทองลงยานะครับอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นกะไหล่ทองลงยาสีน้ำเงินนะครับแบบนี้อ่ากะไหล่ทองลงยาสีน้ำเงินนะครับส่วนอีกกล่องหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นกะไหล่ทองลงยาสีแดงนะครับ มีแค่สีละหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับออกที่วัดบ้านไร่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับหลวงพ่อคูณปลุกเสกเองนะครับรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่า พระที่แท้ทันหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าเราเก็บนะครับตั้งแต่ตอนนี้นะครับอ่าสืบไปภายภาคหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระที่มีมูลค่าในอนาคตนะครับเพราะว่าเป็นพระที่แท้และทันหลวงปู่นะครับพระทุกวันนี้นะครับที่สร้างใหม่ๆที่ไม่ทันหลวงปู่เนี่ยยังมีมูลค่าเหรียญละสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งเลยที่ไม่ทันท่านนะครับแต่วันนี้ที่ผมเอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านนะครับเป็นวัตถุมงคลที่แท้และทันหลวงพ่อคูณเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับกดสั่งซื้อในตะกร้าและเลือกสีได้เลยนะครับมีสองสีนะครับแดงกับน้ำเงินนะครับเอาเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจสั่งซื้อกดที่ใต้ตะกร้าคลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับ กล่องนี่เหลืองหมดแล้วอ่ะกล่องนี่เหลืองหมดแล้ว สามร้อยห้าสิบบาทเอารหัสมา กล่องนี่เหลืองหมดแล้ว ดูแล้วจะไม่พอ จะไม่พอขายใน TikTok แน่เลยนะครับเพราะว่า โหนี่เดิมยันกล่องอะ เดิมยันกล่องอะดูดิ เก่ายันกล่อง เก่ายันกล่องเลยครับพี่ฝุ่นเต็มเลยเก่ายันกล่องเลยเก่ายันกล่อง ได้ยัง หกสิบองค์ หกสิบองค์ลงยาสีแดง ลงยาแดงลงยาแดง ใช่เอาเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทพอ เอาเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเหรียญสร้างในปีสามหก เหรียญสร้างในปีพศสองห้าสามหกไปเหมาได้มานะซื้อเหมามา ผมไปซื้อเหมามานะครับ ไปซื้อเหมาได้มานะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ กะไหล่ทองลงยาสีแดงนะครับสวยมากปีสองห้าสามหกนะผม อ่าสวยมากนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณกะไหล่ทองลงยาสีแดง ดีหก แท้ทันหลวงปู่นะ เป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงปู่นะ เป็นเหรียญที่แท้และทันหลวงปู่และอยู่ในกล่องเดิมๆเลยด้วย รหัส ดี หก แท้ทันหลวงปู่ หลวงปู่คูณปริสุทโธ เอ้ยพวกนี้มันถ่ายรูปสตูยัง ฮะ
พี่โยส่งให้
อ่ะไม่มันขายใน TikTok ก็ได้ขายใน TikTok ก็หมด ขายใน TikTok TikTok TikTok